พี่น้องวันนี้ก็คือเก่าละ หามีมันเก่าละพูนจอดไปกอไผ่พุ่น นี่เปลี่ยนหม่องใหม่ บูมเห็นหั่งอยู่นี่หันเนี่ยเห็นแต่ขาบูมเนี่ย เดี๋ยวบูมออกมาขอติดท้ายซื้อเบิ่งดอก พี่น้อง บูมไปฟังคุณว่าเห็นอีกข้างหนึ่งพะนะขอจะไปหับก็ สร้างแต่ <laughs> ขาตั้งกล่องมันบ่มีแล้วโอ้โอ้โอ้สิลมกินเขาวอิ่มหลาย แต่ว่าย่างเช้ากินเขาวแซ่บโพดเขาก็แบบ แกงไก่แซ่เนาะไม่สุกโอ้โอ้ เออเออเออ เกือบแหงบ่มีดอกยางเลยโอ้ย โอ้ย เออเออเออโอ้ยน้ำนี่ก่อแขนคนนี่น้ำนี่จะสั่งจะสั่งเนี่ย มันน้ำนี่หนังเหลือนหนังออกก็ได้นี่ เมื่อยคนอ้วนนะ ได้แล้วเนาะโอ้ย ปล่อยยางก่อนโอ้ยหมดสมหลายเถอะวะ
ตัดเต็มกูเลย
เออคือน้ำแถวบูม
ออกไป
เดี๋ยวจะพึ่ง ก็สิล่มสยาม ทั้งไง แต่ว่ามันไหม้น้ำนี่ ไหม้มันเป็นน้ำนี่นี่ ปากมือคนนั่นเดี๋ยว จับแห้งก็บ่ได้ อันห้างมิมก็ได้น้ำ บูมหับไอายในอายานไอลม ไปเพิ่งสัน มาเอาถือไว้ให้
บ่ให้สั่นตรงนี้ถือไปเนาะถือไปเลย หมดเสียเลย เสียงรถเนี่ย
น้อง เดี๋ยวไปกันที่นี่ก่อน ถ่ายรูปก่อน เอ้ยยามบักไก่ก็ได้ซ้ำสองหั่งนั่นแหละ เอาที่แรกก็เลยโอ้ขอยยางกันบักไก่พุ่นอ้อมพุ่น ไม่ปลาบักขามพุ่นพุ่น แม่หลายหลายหั่งบ่เห็นมาเบิ่งต้นลิจี้พุ่น ต้นบักใหญ่ น้อยดกคักเพีย เพีย กำลังใหญ่เลยนี่ เดี๋ยวไปหาหม่องใหม่กัน ไม่เขามาเอาไปแล้วก่อเลยบ่มี ต้นบักใหญ่เนาะโอ้ เขาข่อยปลูกกันแต่นี่เป็นหน่วยนี่ พี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ ลมเหรอเฮียแต่ว่าเสียเปียกเบิดเถอะ ที่นี่นี่ มึงเขาไปเอาอยู่ จักแล้ว เขาอะไรก็ต้องเอาละหายากยาก แต่ละมือนี่ได้สี่ห้างก็เก่งแล้วซุมือเนี่ย คนหาหมู่บ้านนี่ไปหาเนี่ย อันห้อยเขาอันตัดลูกอ่อนแล้วเขาเอาหัวน้ำหวานตั้งสามสี่ห้างหวังบูมไปเอาห้างสุดท้ายก่อนกลับบ้านน่ะนี่ หายากครับ อากาศร้อนอีกตั้งหาก ก็จะได้แต่ละห้าง ยางเจอปวดขา หายากเลยเดี๋ยวนี้มันร้อนค่ะร้อนเนี่ย สวยมากกันหาโม่มากก็ว่าอยากหาแหละเด้ เมื่อย ฝนก็บ่ตก แต่ก็ยังร้อน อยู่นี่อยู่หันละเลยปลาละปลาถูกหูปลาหยังเกาะนี่ดอกอันนี้ บัวมาก่อนยกข่อยเบิ่งข่อยข้านเข้าไปฮ้อนเมื่อยแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งห้าง ห้างตามต้นไม้
ว่ากูหามาเห็นจักเที่ย
ห้างแบบเท่เลย ห้างแบบลบหลีกต้นไม้ มันอยู่ในป่านั่นแหละมา ถุงมาใส่ ไอ้ยีข้านยางไปเอาไม้ไอ้ไป ไอ้ถือไว้ให้เดี๋ยวมันสุดถุงเนาะนี่ห้างมันน่ะ ถุงเขาเลยจักใบสวยใบซื้อถุงใส่มืออื่น จักลูก
เอ้ย น้ำหวานนี่สองหม่องสามหม่อง นี่ก็น้ำหวานนี่นะเนี่ย
อย่ามันสุดถุง หนองกองกระบอน
ครับป่ะ
ซูมให้กลับแล้วอีกจะห้างตัว ห้างก็เป็นตะปอตะแปะนี่ อย่ามันสุดถุงข่อยเฮ้ย หาอีกห้างหนึ่งพอแล้วฮ้อน
ปลายางไปรอปลายาง
ป้ายางไหนกูนะ
ปลายางมันตกตุ่ม
จะไปหมองข่อยเคยตกตรงกันไปเบิ่งกันนี่วะก็ได้เติมกัน เอาอยู่ไว้หันเอาอยู่หมองหันละห้างนั่นแหละ ห้างเขาจอดเลยไว้ต้นกอไผ่นี่ มาหมองเก่าหมองข่อยเคยตกขี้ตมนี่เฮ้ย ตรงกลางนี่ล่ะถ้าหมองจุ่มนี่ว่ามีเนี่ยข่อยคือว่ากลับบ้านแล้ว เมื่อยแล้ว4 โมงแล้ว มีบ่มีก็ไปลุ้นกันเอาอันบ่มีก็คือว่า จบคลิปกลับบ้านเลยจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน กูเขาไปหาก็สิอ้อมพ้นยางอ้อมไปเนี่ยนี่นี่ อ้อมไปนี่อ้อมไปนี่ก็ไปเอารถกับกลับบ้านแล้วมานี่ เมื่อยแล้วพี่น้องค่ะไปก่อน น้องไปสะออนบักมี บักมีเพิ่นเด้อ เสียงเพิ่นสูบน้ำมันสูบน้ำใส่หยังเด้อ ฮะ หยัง เออเดี๋ยวเห็นห้างหนึ่งอยู่โอ้เหยียบหยังตีนให้ใส่เกือบขี้ให้แต่เหยียบนั่นเนี่ยนี่เห็นดิห้างมันนั่นน่ะ ห้างดำๆน่ะอยู่ตรงปลายมือข่อยน่ะนะ ห้างดำๆเขาเอาไปกินไปแล้ว กับห้างที่เขาไปเห็น เขาจงไว้แต่ห้างสูงๆแหละ จงไว้ให้ห้างสูงๆ กับห้างน้อยๆท่านนี่มีลูก มีแต่น้ำหวานที่เขาจงไว้ให้เยอะ สิได้คุ้มปีนเอาห้างนั่นแหละ ปีนเอาห้างนี่ก็สิกลับบ้านตัวมัน4 โมงเหรอ ให้อ้อมไปทางใดบวม ไปเคยตกตมเลย เดี๋ยวข่อยหาหมองไปขามไปฟังคนกันหมองข่อยตกตมอยู่หมองหันแล้วนะ จมขานี่หอดขา หอดขาตุยเลยเนี่ยเกือบกับเสียพอมือนั่น ห้างนั่นแหละ เราขามฟังไปก่อน พี่น้องกำลังคุ้มขึ้นเลย ขึ้นสองสามรอบเราขึ้นแล้วก็อยู่แต่หมองเก้าเจงมันเปียกเนี่ยมันตกน้ำนี่หอดขาขาอ่อนขาตุยอยู่เลยนะ เจงมันเปียก สูงเลยไกลขึ้นเอาหายากเนาะ โอ้ทางมันอยู่หัน ทั้งหัวบุมไปอีก หันห้างมันอยู่พุ่นทั้งหัวน่ะ กลางๆมันนี่นี่นี่มันนี่ห้างมันน่ะ หาบางท่าอย่างนี้ก็เป็นป้าหาบางยืนก็ยืนยากข่อยนะ ป้าเขาหลอันนี้ห้างมีมตั้งไว้ มันหน่วยเอียงบุญ นะอยู่ต้นนะ หน่วยเอียงบุ หลายหลาย โอ้ย งานนี่ก็ข้องานนี่ นี่แหละเขาจงไว้ให้ห้างสิล่ะ ห้างน้อยๆเนี่ย เนี่ย อันห้างใหญ่เขาไปกินไปแล้วห้างกับห้างง่ายๆอยู่ต่ำๆนะ จะให้บูมขยับไปตัดกันหัวยังคอยสิท้ายอีกเด้อ เอาซ้ำนี่กัน พี่น้อง บูมมันตัดเอา <laughs> มันขึ้นไปมันว่ามดอันมดแดงพะนะ มดสม นะ นั่นเลยห้างมันเห็นมันนะ สูงไป อย่าลงอีกอย่าลงอีก เออเออเออ ว่ามุดเขาไปเอาได้เวลาหำ
ยากหลายอ่ะ
มึงต้องมุดเขาไปฟังนั่น กันไกลได้ถุงส่งตัว ห้างหันห้างสีเหลืองๆห้างงามอยู่
โอ้น้ำมันแตกแล้ว
ฮะ
น้ำมันจะแตกแล้ว
พี่น้องเอ้ยมันเอาง่ายๆเลย กันหั่งใดเอาง่ายมันก็ง่ายง่าย หั่งใดยากก็เป็นจังซี่แหละ บ่เอาก็บ่ได้อีกกันบ่มีนะมันหายากเนาะ
เนี่ยแม่เดียว
ฮะ ข่อยอยากไปถ่ายอยู่ข่อยข้านเข้าไป ข่อยก็เมื่อยกันละข่อยยากหลายเลย เบิ่งเอาซองเอาซ้ำนี่พอ
โอ้ย
ภาพคือมืดแต่แดดบ่ออกแดดกำลังบดนี่ภาพมันเลยมืดนี่จักหน่อย ใหญ่อยู่จ้า สันพร้อมเลยสันมาเลย
ทำอะไรวะ
บ่ออก แค่ดึงหลายมันติดห้างมันได้หามเลย เอามันไกลโอ๊ยห้างสิหักห้างสิขาด ฮะ ห้างสิขาดแล้วสิบีแล้วนี่
งามอยู่มันจะสูงกว่านี้ได้เท่านี้ก็ พอละ
โอ้หนักเลยห้างนี่ ไปขึ้นไปห้างพุ่น
เมื่อย
ถุงเหลือ6ถุงเหลือ6ใบ หามุมถ่ายกันทีมีอยู่แค่นี้ ถ่ายรูปกัน ว่าสิกลับเลยพี่น้องนี่ได้สองห้างก็ห้างนั้นพิงไว้หัน ผมเห็นอีกห้างหนึ่งนี่นะ แต่ห้างห่างอ่ะเอาแต่น้ำหวานไปขันเขาว่า ก็สิออกได้พุ่นนะผ้าป้าไปพุ่นนะก็สิหอดรถ อยู่ในนี่แหละให้บุ้งออกมาก่อนเขาสิถ่ายให้เบิ่งดอก พี่น้องได้มาแล้ว กล่องมือเดียวทั้งนั้นตันถุง ไม่ย่อยเหี้ยอย่าง ละห้างนี่เลยนี่
งามงาม
คือว่าห้างห่าง
น้ำหวานงามดี เบิ่งติดตาป่ะวะ มึงมีลักลี่นี่วะสายตาบ่ดี มันก็คือขี้หยาไปสัว
เอาแม่นฟังไว้เนาะค่ะแม่นออกมันก็เหลืองๆอยู่เหรอเห็นอยู่เหรอ นี่แม่นหุงกับดำๆขอกันเนาะ เอาแม่ออกใส่ถุง เห็นอีกก็สิเอานี่ทางออก คนย่างอ้อมไปพุ่นน่ะ หม่องจอดรถน่ะ
หากลับบ้าน พอแล้ว มาหาหม่องอื่นต้องมาแหละ
แล้วมันสิ 5 โมงแล้ว 4 โมง 30 กว่าแล้ว ก็สิ 5 โมง มาบ้านก็สิ 5 โมงกว่าๆ แหละ นี่มันแดดบดแน่จักหน่อยนี่ ภาพเลยบ่ค่อยแจ้งปานใด
นี่ยังคือหาวครับวะ
หัวน้ำหวานมันปิดดีอยู่ สองฮังเอาไว้รถพุ่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ข่อยเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ไปบ้านกัน